นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ขอแสดงความคารวะคณะครูบาอาจารย์ อาจารย์กรรมแล้วก็ ขอ โอกาสเพื่อนสัตมิกพระมณตาจาริกะทุกรูป ขอเจริญพร ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ผู้นุ่งขาวห่มขาวตลอดทั้งพี่น้องชาวบ้านโนนสวรรค์ ญาติธรรมใกล้เคียงบ้านใกล้เรือนเคียงกันทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเป็นวาระอีกวาระหนึ่งที่ผมหรืออาตมาได้ขึ้นมา เป็นปากเป็นเสียงแทนพระธรรม ก็เลย คิดว่ามี เรื่องที่จะนำมาสู่ เล่าสู่กันฟัง อีกเช่นเคยนะครับ เพราะปกติแล้วนี่ ผมจะบรรยายธรรมผมจะคิด หลายๆเรื่องว่าจะให้เราได้อะไรบ้างทางพระก็ดีทางโยมก็ดี โดยเฉพาะ โครงสร้างศาสนาเราเดี๋ยวนี้ไปผูกติดอยู่กับทางโลก มาก ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกฎหมาย พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ของเราก็แก้แล้วแก้อีก ในโลกนี้ถ้าหากว่าเรามีคุณธรรมเพียงพอนี่ ผมว่า กฎหมายฉบับใดมันก็ไม่มีความหมายอะไรทั้งโลกก็เหมือนกัน แต่ที่ต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นระบบที่เราว่า สร้างเงื่อนไขใหม่ๆแปลกๆขึ้นมาก็ทำให้พวกเราจะต้อง วุ่นวายจะต้องยุ่งไปกับเขาด้วย นี่แหละการทำความเข้าใจมันก็เลยจำเป็นจะต้องแยกแยะต้องแวะนู่นแวะนี่ครับมันก็เลยทำให้ ผู้บรรยายพลุงพลังมากเรื่องมากราว แทนที่เราจะได้ฟังเรื่องธรรมะหลักเกณฑ์ การดำเนินชีวิตเสียอย่างเดียวก็ต้องจำเป็นจะต้องรู้เรื่องอื่นๆปนเข้ามาด้วย เพราะอย่างที่เล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้ บางทีเราอยู่ในวัดนี่นะครับเราแค่ทำวัดสวดมนต์เดินบิณฑบาตนี่ก็โดนข้อหาว่าไม่ทำอะไรทั้งที่เราทำ ก็การทำวัดสวดมนต์นั่นแหละคือเราทำก็หน้าที่พระก็มีแค่นั้น โยมแต่พระไปเรื่อยใหม่ไปง่ายขอนอยู่บนไหน มันไม่ใช่หน้าที่ของท่าน เดี๋ยวนี้ถ้าพระไปทำเหมือนฆราวาสโยมชอบใจ ทั้งที่มันไม่ถูกหรือผิดศีลผิดธรรมของท่านอีกต่างหาก จึงมีอาชีพขึ้นในวัดเดี๋ยวนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเมื่อกี้ก็นั่งปรารภกับ อุบาสกเรื่องปัญหาต่างๆเรามองย้อนไปในพระไตรปิฎก เล่มที่13รัตตปาลสูตร ปรารภเรื่องพระรัตตปาละเนี่ยรัตตปาละเนี่ยแกเป็นลูกมหาเศรษฐี วันนั้นฟังธรรมของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเทศน์ พระองค์ทรงแสดงธรรมจบปั๊บนี่รัตตปาละ ขอ บรรพชาอุปสมบท ท่าน พระผู้มีพระภาคก็เลยถามว่าพ่อแม่เธออนุญาตหรือยัง อนุญาโตสิมาตาปิตุหิก็มาจากตรงนี้แหละ มารดาบิดาอนุญาตหรือยัง ยังเลยพระเจ้าค่ะงั้นไปลาพ่อแม่ก่อน เพราะตอนนี้พระพุทธเจ้าถ้าพ่อแม่ไม่อนุญาตนี่ไม่ให้บวชแล้วตอนนี้ เขาก็ไปลาพ่อลาแม่พ่อแม่ไม่ให้บวชลูกเอ้ยอย่าว่าตั้งแต่ลูกเป็นๆอย่างนี้เลย ต่อให้ลูกตายแล้ว เป็นศพอยู่นี่แม่ก็ให้ใครไม่ได้หรอกแม่รักลูกมากว่าอย่างนั้น นี่เป็นสำนวนนะเป็นสำนวนของพ่อแม่เขาพูดเป็นเชิงว่าหวงลูกแม้กระทั่งตายไปแล้วก็ไม่ยอมให้ว่างั้นเถอะ ก็เลย ท่านก็เลยบอกว่าอิเทวะ เมมรณังภวิสติปปัชชาวา ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวนอนลงเลย อิเทวะเนี่ย มันมีศัพท์อยู่สองตัวบาลีสนธิกันก็คืออิทะสนธิกับเอวะ ถ้าอิทะมาตัวเดียวมันนี่ยังไม่ยืนยันนะครับ ยังไม่ยืนยันเป็นเรื่องเล่าบอกเฉยๆ แต่ถ้ามีเอวะเข้ามาสมาดแล้วมันแหละ ถ้าภาษาบ้านเราก็เลยว่าตอกตะปูเลย เป็นการยืนยันอันนี้คือสำนวนบาลีที่พวกท่านจะต้องรู้ครับไปเรียนบาลีมันสนุกตรงที่เรารู้ความหมายเนี่ย อิเทวะเมมรณังภวิสติปปัชชาวา เราจะได้บวชก็อยู่ตรงนี้แหละเราจะได้ตายก็อยู่ตรงนี้แหละอยู่มองเดียวเดียวนี่แหละสิบ่ลุกไปใส่ว่าสันเมาแล้วนอนปองงองลงเลย ประท้วงบ่กินข้าว พวกเขาก็ไป วุ่นวายกันทั้งบ้านแล้วทีนี้ ไม่ได้กินข้าว อดข้าวแล้ว รัฐปาละอดข้าวแล้วพวกนั้นวุ่นวายแล้วทีนี้คนนั้นก็มากล่อมคนนี้ก็มากล่อมพ่อแม่มากล่อมกล่อมหมดปัญญากล่อมแล้วก็ไปเรียกเพื่อนของท่านมา รัฐปาละนี่ไปเรียกเพื่อนมา เรียกเพื่อนมากล่อมกับเพื่อนเอ้ยเองก็มีเงินมีทองเยอะอยู่ จะไปอยากบวชทำไมเรา ก็ ทำบุญก็ได้เราเป็นพระอยู่เราก็ทำเราเป็นโยมเราก็ทำบุญได้ทำไมจะต้องไปเป็นพระด้วย แล้วก็ทำบุญอยู่แล้วก็ใช้วิสัยอยู่ในทางโลกนี้ก็ได้จะไปบวชทำไมเงินทองเยอะแยะก็ทำบุญไปที่อยากทำบุญก็ทำไปอย่างนั้น ท่านก็ไม่พูดนอนอยู่ในตรงนั้นแหละไม่ไปไหนบอกว่าอิเทวะนี่เป็นคำยืนยันตายเป็นตาย ว่ามันเอาอีหลีตัวนี่ ผู้เป็นพ่อกับแม่ก็เฮ็ดจะได้เฒ่าเฮา ลูกเฮามันบ่ยอมแล้วเด้ ให้มันบวชมันนี่ เฮ็ดจะได้น้อบัดนี้ แม่ก็ฮ้องไห้เอาตัดสินใจให้ลูกบวช ลูกเอ้ย มาตาปิตะโรทัสสาเปตภา แม่กับพ่ออนุญาตให้บวชแต่กลับมาเยี่ยมพ่อกับแม่บ้างนะ ทัสสาเทตภามาตาปิตโรกลับมาเยี่ยมพ่อกับแม่บ้าง ลูกก็รับปากลุกขึ้นกองแกงและอาบน้ำแต่งตัวสิได้บวชดีใจ คิดเบิ่งลูกหลานเฮาสมัยนี้ มันเป็นอย่างสี่บ่ว่าสิได้บวชปั้นสิไล่เขา ลักประหารมันนี่ ต่อรองแล้วต่อรองอีก บางคนนี่จนถึงกับได้จ้างด้วยเงินจ้างด้วยทองเอามหรสพครบงาน มาจ้าง เอ้าคันบ่เอา วงดนตรีนั่นมาเล่นคอยบ่บวชงานคอยนี่ต้องเฮ็ดตั้งสั้นตั้งสั้นต้องไปเอาสร้างมาแห่ ทำเล่นเล่นหัวหัวไปเรียกร้องต่อรองทั้งที่มัน เป็นสิ่งที่เป็นมงคลก็ยังต้องไปเรียกร้อง ก็เลยทำให้การบวชนั้นไม่เป็นไปตาม จุดประสงค์ของการบวชแต่เป็นไปตามกิจกรรมของ ความรู้สึกของคนคนหนึ่งเท่านั้นเอง คนหลังๆมาเนี่ยก็เลยจำแบบจำรูปแบบว่าการบวชต้องเป็นอย่างนี้ต้องไปเอาไวยพจน์ต้องไปเอาคุณชินกรไกรลาศมาแหล่มา ร้องบุญคุณของพ่อแม่อย่างนี้ จะต้องไปเอามหรสพครบงานมาต้องวงดนตรีใหญ่ๆต้องมีการเลี้ยงเหล้าเลี้ยงยามีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มันก็ลุ่มหลงไป ท่านก็บวชง่ายๆ พระรัตปาละเนี่ย ก็ออกไปบวช สัก พอสมควรแหละแกก็เร่งความเพียรวิริเยนะทุกขมัจเจติบุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร อันนี้เป็นสากล ทุกคนใครทำความเพียรก็ได้ตามอัตภาพของบุคคลคนนั้น ท่านก็เลย ได้บรรลุตกลงว่าท่านได้บรรลุธรรมท่านก็กลับมาเยี่ยมบ้าน พอกลับมาเยี่ยมบ้าน เดินบิณฑบาตนะไม่ใช่เดินทงทงทงมาเหมือนเราคุมผ้าไปท่านบิณฑบาต ตอนเช้านั่นพ่อก็กำลังตัดผมอยู่ เศรษฐีพ่อของ หลวงพ่อรัตปาละนะกำลังนั่งตัดผมให้เขาตัดผมให้ ก็มองมาเห็นลูกชายตนเองเดินก็จำไม่ได้เนาะเป็นพระลูกพุ่นบักหัวโลนมาแล้ว มันรอเอาลูกกูไปบวชจะไปใส่บาตรให้มันเด้อมันว่า บ่หัวลูกกับของนะ จำบ่ได้ พุ่นบักหัวโลนมาแล้วจะไปใส่บาตรให้มันเด้อมันรอเอาลูกกูไปบวชมันว่า คนใช้ก็ไม่ได้ใส่บาตร แต่ว่าจะเอาขนมไปทิ้ง <coughs> ขนมบูด ถือขนมลงไปทิ้งว่าท่านก็เดินมาถึงหน้าบ้านพอดี ดูก่อนน้องหญิง เธอจะเอาขนมบูดไปทิ้งใช่ไหมใส่ลงไปในบาตรแล้วเถอะ อาตมาจะเอาไปฉันเองเอ๊ะเสียงคุณก็เลยแนมเบิง พอแนมเบิงก็ท้องมาเติมมาตาคืออีพ่ออีพ่อลูกชายเจ้ามาแล้วว่าซั่น เพิ่นน่ะก็ตัดผมได้ครึ่งนึงแล่นเพอเวอออกมา ตัดผมมาทันแล้ว เพอเวอมันแม่นอีหลีบอกนะ อันแม่นอีหลีกูสิปลดให้มึงเป็นทาสโอ้ยให้มึงเศร้าเป็นทาสมื้อนี้ว่าซั่นปลดจากตำแหน่งทาสให้มึงเป็นไทว่าซั่น ขนาดนั้นนะขนาดนั้นนะ นี่แหละที่เรื่องที่พูดเมื่อเช้าหรือเมื่อวานตอนเย็น ที่บอกว่า เมื่อเช้านี่แหละวัฒนธรรมสนับสนุนลูกตัวเองบวชพอลูกบวช พ่อแม่บวชลูกสึกพ่อแม่สึก มันก็เป็นอย่างนี้เราผูกขาดเราเกิดยึดติดอัตตาความเป็นตัวเป็นตน ลูกกับลูกของกู จังสี่หน้า มันก็กลายเป็นว่าจิตใจของเรามันก็คับแคบก็มา มันไม่เหมือนแม่น้ำเหมือนทะเลอย่างพระเวสสันดรที่ยกตัวอย่างให้ฟังเมื่อเช้าเนี่ย เวสสันดรนั่นต่อรองเพื่อที่จะอยู่ให้ทานนั้นไม่ได้คิดเลยว่าเขาจะเป็นยังไงในท่านขอลูกให้ขอเมียก็ให้ หนังสือพิมพ์สมัยนี้มันคงจะวิจารณ์น่าดูถ้ามันเกิดทัน แต่นี่มันเกิดบ่ทันขนาดเกิดที่หลังมันยังวิจารณ์อุตลุดวุ่นวายไปหมด คือวิจารณ์ในกรอบของตัวเองจิตใจคับแคบเหลือเกิน นิมนต์ขึ้นให้ท่านขึ้นบ้านแล้วก็ไม่ขึ้นแล้ว อาตมาพอมีฉันอยู่พอได้ฉันอยู่ เศรษฐีขยันกยอให้พระลูกชายขึ้นบ้านแล้วก็ไม่ขึ้น อ้าวถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เช้าให้ท่าน มาฉันนิมนต์ให้ท่านมาฉันข้าวที่บ้านหน่อยก็แล้วกันมาโปรดพ่อโปรดแม่หน่อยว่าอย่างนั้น ลูกชายก็รับโดยดุษณี ก็เดินบิณฑบาตต่อไป คืนนั่นเองซึ่งความวุ่นวายเกิดขึ้นในบ้านเศรษฐี ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกัน มีเงินมีทองกี่กองกี่กองอยู่ในห้องคลังเท่าไหร่ขนออกมา กองของพ่อกองหนึ่งกองของแม่กองหนึ่งกองของปู่กองหนึ่ง เอามากองไว้ทั้งนามองพระรัฐบาลแล้วสินางอ่ะ ปูอาสนะอย่างดีว่าแน่นั่งบนนี่แล้วตั้งสิแนมเห็นกองทองได้ดีว่าซั่น เอาผ้า กำมะหยี่ปกไว้ ขณะเดียวกันก็เดินบอกอดีตลูกสะใภ้ อีหลาอีหลาเอ้ยมึงตั้งแต่กี้มึงอยู่กับลูกชายกูลูกชายกูสอบสุดใดมือนี่มืออื่นมึงต้องใช้สุดนั่นนะว่าซั่นกำกับใช้สุด ไอ้ที่ลูกชายเคยสอบ อดีตลูกสะใภ้ก็ไม่แต่เป็นอันหลับอันนอนเหมือนกันหาลิปสติกมาทาจนริมฝีปากเวอร์วัด มันจะเอาให้งามสุดๆนะ ตกลงกับวุ่นกันทั้งบ้านล่ะแผนกโรงครัวก็เอาเฮ็ดอาหารประณีตลูกกูสิมาสันเขามื้ออื่นนี่มึงต้องเฮ็ดให้แซ่บว่าทีเดียว มีการกำกับไปทุกกันเศรษฐีก็ นอนไม่หลับลูกชายจะมา ทำไมจึงเกิดโกลาหลขนาดนั้น คือเศรษฐีกับเมียปรึกษากันว่าสิเอาลูกชายสึกให้ได้ พอตกลงว่าลูกชายมานั่งที่บ้าน มานั่งที่บ้านปั๊บ ก็ตรงนั่นแหละจุดโฟกัสพอดีไอ้กองทองกองเงิน ดนตรีก็ขึ้นอันนั้น ก็ค่อยๆเปิดผ้า มันบ่มีดอกค่อยว่าเอาเองกันดนตรีนี่ ค่อยๆเปิดผ้าก็มาหยีออกกองเงินกองทองอยู่ตรงหน้า โอ้ยบัดนี้เพิ่นก็เป็นคนบรรยายในเศรษฐีลูก นั่นกองเงินของพ่อนั่นกองเงินของแม่นั่นกองของปู่สามกองนี้เป็นของลูกคนเดียว ลูกอยากจะใช้ยังไงตีลังกานอนกินยังไงอยากแล้วแต่ลูก ลูกก็สามารถที่จะทำบุญได้โดยที่ต้องออกมาใช้ทรัพย์สินเงินทองเนี่ย ว่าต้องไปเลี้ยงงัวเลี้ยงไก่ดอกคือพระสมัยนี้ แล้วนี่เลี้ยงงัวเลี้ยงไก่ขุดสาเลี้ยงป่าครับ มือดีขึ้นดีบุญพระก็ไปนั่งกินเขาอยู่ฟังสาหมดเลย เพิ่นหูจักใส่โยมนะโยม หาป่าไปโผดแน่เพิ่นว่า <laughs> สิพากันไปกินข้าวครับกับป่า กินข้าวปลาอยู่นี่วัดนั่นแหละ โอ้ยเดี๋ยวจะมันเป็นตาบาป เป็นตาบาปแห้งบาปอยู่แล้วล่ะเป็นตาบาปแห้ง นี่ อันนี้เขาบ่ต้องครับ พ่อพูดอย่างนั้นก็ ปรณาสรรพคุณเรื่องการใช้เงินใช้ทอง ท่านก็ เจริญพรโยมบิดา ถ้าโยมพ่อจะทำตามคำของอาตมาจริงไหม อาตมาจะทำตามใจโยมพ่อ ถ้าโยมพ่อทำตามอาตมา อาตมาจะทำตาม อ้าวว่ามา พ่อทำทุกอย่างว่าทีเดียว ลูกชายก็เจริญพรโยมพ่อ ถ้าโยมพ่อจะทำตามใจอาตมาก็ให้เขาไปเอาเกวียนมาขนเอาเงินทองทั้งหมดนี่ไปทิ้งลงแม่น้ำซะ เขาอ่อนเลย ขนเงินกับทองนี่ไปทิ้งลงกลางแม่น้ำคงคาซะ ยังมีประโยค ตั้งกิจสเหตุด้วยนะครับตั้งกิจสเหตุท่านจะรู้ว่าเป็นประโยคคำถามข้อนั้นเพราะเหตุไรท่านจึงพูดอย่างนั้น ท่านบอกว่าเพราะแก้วแหวนเงินทองเป็นที่มาของความทุกข์ความโศกความพิไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจทั้งหลาย นี่พวกเราทยานอยู่ทุกวันพอไล่ตะคุบ นี่พวกเราจึงได้สังฆทานนั่นที่มีแต่กล่องกำลังข้างล่างนี่ก็เพราะอย่างเงี้ย เอาน้ำ เขาขายบ่ได้แล้วเบิดอายุเรามาใส่กันก็แฟบมานั่นให้พระกินให้พระตายไว้ อันคู่นั่นครับ ใส่จนหัวมันขวมครับตั้งบดีขวมในเสียศูนย์หน่อยเดียวทั้งใต้มันมีแต่กระดาษมันหนักทั้งเทิง ทั้งข้างล่างมันไม่ได้มีอะไรไม่เฮ็ดนี่พวกนี่มันอยู่ในคาถาตรงนี้แหละ เรื่องกำลังพูดอยู่เนี่ย เราเอาชีวิตไปผูกไว้กับกองเงินกองทองมาก พอพ่อพูดแล้วก็โน้มน้าวจิตใจลูกชายไม่ได้ก็ หันไปทางลูกสะใภ้ว่าเอาแน่มึงกูเบิดปัญญาแล้วล่ะเป็นทำนองว่าจังสละสายตาวาน ลูกสะใภ้ก็ตัวเพิ่นก็ว่าเพิ่นแต่งตัวได้งามบ่โทษบ่ท่ายละหน่วยนาดมาสองขางแล้วจับขาคนละข้างครับ หลวงพี่หลวงพี่เพิ่นว่า หลวงพี่ถูกนางอัปสรตนไหนหนอดลใจให้บวชอยู่ในพุทธศาสนาโอ้ย ข่อยมันบ่ได้บวชย้อนนางอัปสรดอกเราว่าจุดมุ่งหมายข่อยบ่ได้อยู่บนนั้น เว้าแล้วเราก็ขยับออกมาหนีแนวมุสูนี่เราว่า พวกนั้นก็ถอยออกไปหมดปัญญาทั้งพ่อทั้งลูกสะใภ้ทั้งนี่หมดไม่มีใครโน้มน้าวจิตใจได้แก้วแหวนเงินทองนี่ให้ค้นไปถิ่มลงน้ำเบิด เพราะว่าพวกนี้พระพุทธเจ้าท่านเอิงว่าเป็นงูหุ่นตัว เรียกว่าเป็นงู ปัจจุบันนี่เราก็มาตายเพราะเงินนี่เองไอ้ที่บอกว่าไปเป็นนายทุนไปนั่งขายกบ3ตัวอยู่ตลาดนะ จนหลังเขียวเบิดหนังหาวงาบงาบน้ำลายไหลยืดยืดอยู่ขายบ่ได้จักเทื่อกบจอยๆเขียวๆนั่น เดี๋ยวนี้มันขาย หัวบักบกบัดนี้พอซุ่มนึงกันแม่ค้าใหญ่อะ <laughs> ใหญ่เว้ากี่กำปืดตัวไอ้ซุ่มนี่ <laughs> แม่งยังก็สิเอาเงินอย่างเดียวแต่คุณธรรมสิบ่เอาสิเอาเงินมาซะ บุญกินบ่ได้ดอกคนนะ บุญมันกินไม่ได้ดอกมันจะไปกินจังไดบุญ ทั้งปากมันกินทั้งใจ หลวงตาทองใสท่านก็ยกตัวอย่างดีเลย ผมยังชอบนะครับ บุญมันก็เหมือนแสงสว่างแหละแกว่า มันสิกินได้จะได้แสงอ่ะนะแต่ว่าเฮาเห็นหงแล้ววะ มันเด็ดเฮาเห็นหมองยางไปยางมาจะไปกินมันจังไดแสงแล้ววะ เราก็คิดได้เรื่องแปลกๆของเรา เหมือนกันนี่แหละตัวอย่างคิดว่าอุปมานี่ก็น่าจะ คิดว่าใช้ได้ บุญมันก็ทำให้เราได้มีชีวิตอยู่ถ้าเราไม่มีบุญน่ะเกิดยากแท้ๆได้ไม่ออก เดี๋ยวนี้ยิ่งเป็นสมัยที่เขาควบคุมด้วยระบบการทำหมันบ้างอะไรบ้าง พวก ฆ่านี่พวกทำหมันพวกทำแท้งพวก ถุงยางอนามัยอะไรต่ออะไรมันเกิดยาก <coughs> ที่เขาไม่บุญได้มานั่งอยู่นี่นะ เพราะถ้าเราไม่มีบุญนี่ การแข่งขันนะเชื้อสเปิร์มหลายๆตัวนี่มันแข่งขันกันนะ 200-300 ล้านตัวนี่มันจะแข่งขันกันไปฝังในมดลูกของแม่น่ะตัวที่แข็งแรงที่สุดนั่นแหละคือหมู่เฮานั่งอยู่เนี่ย มันจะแข่งขันกันว่ายแบกว่ายไปแล้วไปฝังปุ๊บ ในรังไข่ของแม่ นี่จังมาเป็นหมู่เฮานั่งอยู่นี่หมู่เฮามีบุญได้ เชื่อตัวนั้นมันจังแข็งกว่าเขา มันจังมาเกิดได้นี่ขนาดเว้าในแง่วิทยาศาสตร์นะถ้าเว้าในแง่กรรมนี่ยากกว่านั้นอีก กิจโชมนุสสัพปฏิลาโภกันให้เกิดเป็นมนุษย์นั้นยาก บางคนนี่ปฏิเสธเอาดื้อๆว่าโอ้ยบุญกินบ่ได้ เอาเงินแก้แหวนเงินทองมันพึ่งได้เพียงอำนวยความสะดวกตามที่ค่าสังคมสมมุติให้ ถ้าหากว่าโลก เกิดยุคเข็นขึ้นด้วยสงครามบางสิ่งบางอย่าง เราจะ ใช้เงินได้อย่างไร อย่างเช่นบางประเทศนี่เขา มียุทธวิธีในการปราบยาบ้าบ้างในการพัฒนาประเทศบ้าง อย่างฝรั่งเศสเนี่ยเขาเคยยุบระบบเงินตรายุคหนึ่งเงินเป็นใบใหม่เศรษฐี กับคนขอทานนี่ซ้ำกัน คนที่มีทองบางคนตุนไว้นี่ก็พอมี พอที่จะ มีทองส่วนนั้นมาจับจ่ายใช้สอยได้ เพราะทองนี่เขาเอาเป็นทุนสำรองในการพิมพ์เงิน ทองนี่ก็ถือว่าเป็นโลหะเนื้ออ่อน ซึ่งเอามาเป็น ตัวค้ำประกันหรือว่าตัวยืนยันในการพิมพ์เงิน ยกเว้นประเทศอเมริกาประเทศเดียวที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับทองอยากพิมพ์ตัวใดก็พิมพ์ได้ เพราะว่าทุกคนเอาเงินไปอิงเงินดอลลาร์เบิดจะเงินดอลลาร์มันจังแข็งแล้วก็มีอำนาจ ทีนี้ <coughs> ยูโรเนี่ยก็จึงหาทางที่จะต้องต่อสู้กับเงินดอลลาร์ตัวนี้ก็เลยสร้างเงินยูโรขึ้นมาอันนี้แวะนิดหน่อยเดี๋ยวมันจะไปไกลเกินไปวกเข้ามาเรื่องว่า คนบางคนมักจมว่าเงินกินบ่ได้โอ้ยไอ้บุญกินบ่ได้เงินเท่านั้นสิกินได้ <coughs> วันนี้ก็พากันไปเอาเงินเอาทองเน้นเอา ปัจจัยกัน แทนที่สิอยากได้บุญอยากได้อิหยังไว้ถ้า เป็นหม่องเพิงบัดยามเฮาตายลงเด้สิไปห้องห่มห้องไห้ อดอยู่บันไดน้อไปแนมหน้าเขาอยู่บันไดน้อฝนตกฝนลงสิได้ไปเศร้าไปนั่นอยู่บันได สิได้กินบางหยังเฮาบ่ได้เฮ็ดหม่องเพิงเฮาไว้เลย แบบเปรตสี่โตนั่นเด้ ทุชชีวิตะชีวิมหาเยสันโนทัตถามหาเส พิชมาเนสุวิชมาเนสุโภเคสุ ทีปังนากรรมหาอัตโน เปรตตัวแรกนะเปรตสี่ตัวนะ ตัวแรกห้องโอทุนะ นี่แหละคำพิสดารมันบอกว่านี่ คำแปลของมันก็บอกว่าโอ้ยสมัยก่อนเรายังมีชีวิตอยู่เงินทองของเราก็มีพิชมาเนสุโภเคสุ เมื่อทรัพย์สมบัติของเรามีอยู่แต่เรามิได้ทำที่พึ่งของตนไว้เลย ที่ปังนากรรมหอัตโน เรามิได้ทำที่พึ่งอันถาวรของตนไว้เลยทรัพย์ของเรามีอยู่เราก็ไม่ให้ทาน เราเป็นอยู่อย่างชั่วช้าหนอนั่นไปลำพึงลำพันในนรกนรกโพดขึ้น 30,000 ปีจมลง 30,000 ปีเป็น 60,000 ปี เป็นโลหะกุมพีนรก นี่ไปตกนรกข้ามควรพระเจ้าปเสนทิโกศลได้ยินแล้วก็นำเรื่องนี้ไปทูลถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านบอกให้ นี่คือคนเห็นความสำคัญของวัตถุอย่างเดียว วัตถุที่จะครอบงำความอาธรรมอาละวาด หนังระบาดบุกปล้นกระดาษจะฆ่าคนนี่กระดาษจะฆ่าคนฆ่าได้แม้กระทั่งพ่อทั้งแม่ตนเอง เขาบางทีคนตายนี่บริษัทประกันมันต้องไปผ่าพิสูจน์เพื่ออะไรบางทีไปเจอยาเบื่อ ยาที่เขาเบื่อหนูพวก ยา พิษเนี่ย พอเจอสารพวกนี้ปั๊บโอ้โหมันเบื่อกันเอา เงินประกันครับ บางทีบางเจ้าอาวาสเนี่ยครับ มีเงินเยอะๆบางทีก็ใส่ยา เบื่อ เอาเงินดินซักปัดปัดปัดอยู่มันมาตอนกลางวันนี่ไม่แน่นะครับ คนมันเห็นแก่เงินนี่มันฆ่าได้หอดพระครับ ขนาดธุดงค์ไปนี่บางองค์นี่มีพระดีๆไปป่าปริวาสไหนก็ล้วงเหรียญออกมาอวดหมู่นี่รุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้เพิ่นว่า แล้วก็รุ่นนี้แล้วก็รุ่นหมอนั่นก็นี่รุ่นสูของผมได้บ่ว่าซั่น <coughs> ลูกศิษย์สะกดรอยน้ำแล้วน้ำมันสิน้ำเอารุ่น ไปได้จังหวะครับผมไปคลาดกัน2 วัน ผมไปที่วัดเฉลิม อยู่สุไหงโกลก เพราะผมมีพี่สาวอยู่ที่นั่น <coughs> ผมก็ไปเยี่ยม อยู่ด้านหลังสถานีรถไฟเอ้ยด้านหน้า เดินขึ้นมาทางทิศเหนือ ผมมีพี่สาวอยู่ที่นั่น เขาเล่าให้ฟังว่ามา2 วันนี่พระธุดงค์มาด้วยกัน2 รูปมาฆ่ากันอยู่นี่ฆ่ากันในวัดนี่ขวน สับ เอาพระเครื่องกับเงิน อันนั้นก็ไปเห็นมาในงานปฏิบัติธรรมนั่นแหละไปงานไหนก็โจกออกอวดขึ้นมานี่แหละนี่ก็พระดีพระดีอย่างสั่นอย่างสิ ฆ่าได้ครับนี่เฉพาะพระฆ่าพระนี่ยังไม่ได้นับโยมฆ่าพระอีก